สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ที่นี่ร้านเจ๊พร ซีฟู้ดนะครับ หรือว่าเจ๊พรปูไข่นะครับ ที่เขารู้จักกันในละแวกนี้นะฮะ นี่ครับเมนูที่สั่งครับได้แล้วครับ หอยตลับนะฮะเป็นหอยตลับที่หาทานยากมากนะครับ เดี๋ยวซุนิโจจะให้ชมนะฮะ เดี๋ยวครับ
ขอน้ำปลาพริกอะค่ะ ได้ค่ะ
นี่เลยครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ ด้านนี้โอ้โห หยิบให้ดูเลยครับ โอ้โหเห็นไหมครับ นี่ฮะโอ้ยอะไรใหญ่ๆขนาดนั้นนะฮะหอยนะครับ โอ้โหซุนิโจเพิ่งกินครั้งแรกนะใครเคยกินนะฮะคอมเมนต์มาได้นะว่าเคยกินกันที่ไหนนะเคยทานกันที่ไหนบ้างนะฮะ ซุนิโจโอ้โหเห็นนี่สุดยอดเลยครับ นี่มันเต็มเนื้อเต็มคำดีจริงๆเลยฮะดูครับ ดูครับ มันจะต่างจากหอยนี่นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้หอยคลางนะ อันนี้เป็นหอยคลางธรรมดานะ เนี่ย แต่หอยนี่ครับดูขนาดนะคนละอย่างกันเลยนะครับ โอ้โหเขาเรียกหอยอะไรนะ
หอยตลับกับหอยคราง
หอยตลับกับหอยคลางดูสิครับ โอ้โหนี่กินคำหนึ่งรู้สึกจะใหญ่ไปนะเดี๋ยวลองชิมดู นะครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ น้ำจิ้มเขาแบบใช้พริกเขียวนะไม่ใช่พริกแดงนะ แล้วก็ ในการนึ่งของเขาเนี่ยเขาจะใส่ สมุนไพรคือข่าแล้วก็ ตะไคร้นะฮะเพื่อดับกลิ่นคาวนะฮะ อันนี้ก็เป็นสูตร ซีฟู้ดทั่วไปนะครับที่เขาทำกันนะฮะแต่ว่าที่นี่ผมชอบน่าจะได้ รสชาติของอาหารที่สดนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูคำนี้คำเดียวเลย ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะว่าหรือเปล่า <laughs> นะครับเดี๋ยวชิม คำใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวให้คุณชันติมาถ่ายให้ดูนะครับ คำเดียวไปเลย รสชาติ จะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวดูครับนี่ให้ดูก่อนจะชิมให้ดูหน้าตาของ หอยนะฮะจานนี้นะฮะ นะครับ โจจะชิมนะฮะ นะครับ มีตัวเสียเป็นไงกินว่าไม่กินว่า <laughs> ทีนี้โจชิมนะฮะ นี่ครับ ครั้งแรกนะที่ได้กินหอยตลับนะมันจะมีแบบรูอะไรเงี้ยเขาเรียกไม่รู้รูอะไรนะคุณผู้ชมครับดู นี่รูเนี่ย มีทุกตัวเลยผมเดี๋ยวค่อยไปถามเขาว่ามันรูอะไรน่าจะเป็นรูหายใจหรือว่ายังไงนะ
ใบหูใบหู
ใบหูมันนะฮะใส่เป็นใบหู
<laughs> อยู่ใกล้ๆใบหู
นี่ฮะโอ้โหคำเดียวนะสะใจไปเลย
อืม อืม
น้ำลายแตกเลยฮะ นี่สองคำก็ได้นะแต่คุณโจกินคำเดียวครับคุณผู้ชม
นั่นตัวเดียวเหรอตัวเดียว
ตัวเดียว ใหญ่มากครับ นี่หากินยากอ่ะส่องหน่อยส่องหน่อยนี่ส่องนี่แน่นะ ชิมครับ มีน้ำด้วยมีน้ำด้วยสดเลย กรุบกรุบนี่กรุบกรุบนะ แล้วก็ได้รสชาติความหวานของเนื้อ หอย นี่สุกแล้ว อร่อยมากหวานมาก สุดยอดเลย ดูเขาฝานะ หอยใหญ่มาก เราชิมไปหอยนึงแล้วกันไหนๆก็ชิมละ นี่ครับใส่น้ำจิ้ม ท่วมไปเลย ดูครับ สองอย่างนี้สองประเภทนี้หอยสองประเภทนี้นะ ผมให้หอยตลับครับ ให้หอยตลับ เครดิตอร่อยกว่านะฮะ เป็นหอยที่มีเนื้อกรุบๆแล้วก็หวานนะฮะ แต่เจ้าหอยคลางเนี่ยคล้ายๆกับหอยแครงทั่วไป แต่มันจะตัวใหญ่กว่านะฮะ แล้วก็ มันจะออกคาวกว่าหอยตลับแน่นอน นะเนี่ยหอยเนี่ยมันออกคาวๆกว่าเนี่ย มันจะมีกลิ่นคาว ออกมามากกว่า แต่ถ้าเป็นหอย ตลับนี่ครับ นี่หอยนี่นะไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็กรุบๆอร่อยมากนะครับแนะนำให้มาชิมนะครับร้านนี้เลยเจ๊พรซีฟู้ดนะครับไม่ได้ค่าโฆษณานะอยากให้เพื่อนๆมาชิมคนที่ผ่านไปมาที่ ปะทิวชุมพร ถ้าแถวสะพลีแถวนี้ครับ แวะมาได้เลยครับ ริมทะเลถึงว่าไม่ติดทะเลแต่ว่าอยู่ใกล้ทะเลนะ ห่างประมาณสัก300 เมตรนะครับติดทะเลใกล้ๆทางเจริญซีฟู้ดด้านนู้นนะฮะ โอเคนะครับก็ ชิมหอยให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเมนูอื่นเดี๋ยวก็ น่าจะ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้วฮะอย่างเช่นพวกแกงส้มมันนี้ครับ แกงส้มปูไข่นะฮะ แกงส้มปูไข่ใส่ยอดมะพร้าวนะฮะ อันนี้จะเป็น อะไรผัดขี้เมานะฮะ กุ้งนะครับ
เอาฟ้าแล้วเขาไม่เอาข้าวมาให้เรากินกันนะ
เนี่ย โอเค นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ sunitjo Travel Channel นะครับ ร้านเจ๊พรซีฟู้ด สะพลี อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับ
อ๋อฟ้านี่เขาตักอย่างนี้ค่ะ